สวัสดี
ค่ะ
พบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผม กับช่องระบบเสียง PA ทีมงาน กิตติพงษ์ Music Channel พาพี่พาน้องมากินข้าวกันคือเก่าคือเดิมครับผม มีหยังให้กินนำมาบ้านเนาะมื้อนี้
ผัดกะเพราเนื้อแซ่บๆ ค่ะ จานใหญ่ๆ จ้ะ อันนี้ห่อหมกไข่มดแดงใส่หน่อไม้ค่ะ มีบักม่วงสุก มะละกอสุกค่ะ
แกมผักเนาะพี่น้องเนาะ
ข้าวเจ้าข้าวเหนียวเด้อ
ครับผม EP นี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ที่แวะเข้ามารับชมช่องระบบเสียง PA เฮาก็ขอขอบคุณมาแล้วกันนี้ ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเด้อพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศสู่ผู้สู่คนเนาะ พี่น้องในประเทศไทยเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะ กินข้าวกันเด้อพี่น้องมา
พัดลมเป่าข้าวแข็ง
มาพี่น้อง มื้อนี้ก็เมนูเด็ด ผัดกระเพราเนื้อ เมียจัดให้ บักพริก มาเลยครับทุกคน ได้กินบักม่วง ห่อหมกไข่มดแดงหอม ครับ หอม ผักกาดหินเฮา
ใบยอนี่ค่ะ ถึงก็เขี่ยออกเลยพริกอ่อน
เออ
จักสิกินอันใด
แซ่บหมดกวนล่ะพี่น้อง
เผ็ดแล้วหมดหลายหน่วยแล้ว
พริกขาว
เป็นงาม
แล้วก็ตัดหวานตัวน้อง
นะครับ
เพิ่นภาษาหยัง พริกขาวกับพริกแดง
ภาษา
มึง ความหนึ่งความหลาง เมียตักเขาไว้ว่ามันคือหม้อ คักเนาะ ครับผมก็ถือว่าเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มเรียบร้อย ก็ฝากพี่น้องครับป้องสู่ผู้สู่คนเนาะ เบิ่งแยงกันเนาะพี่น้องเนาะ EP นี้ก็ถือว่าเด็ดพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจกันก็แซ่บๆกันครับผม ก็ปิดคลิปกันเท่านี้ พบกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า